I'm a superstar. Touch me, see to me like.
รุ่นใหม่ค่ะ หูฟังบลูทูธไร้สายจากแบรนด์ Jeep ตัวนี้ ec ศูนย์ สาม หนึ่ง ดีไซน์เป็นหูฟังแบบหนีบหูแบบนี้ค่ะ ก้านคือนิ่มมากทุกคนยืดหยุ่นนี่บิดงอได้แบบนี้เลย เวลาใส่เราจะไม่เจ็บหูไม่รู้สึกอึดอัด เพราะว่าเราไม่ต้องยัดเข้าไปในรูหูไง นี่ใส่ง่ายๆแบบนี้เลยแค่หนีบไปกับหูของเราแบบนี้ น้ำหนักเบาค่ะใส่นานๆก็ไม่เมื่อยแล้วคือสวยมากเลยทุกคนเนี่ยมันไม่เหมือนใส่หูฟังอ่ะเหมือนใส่ตุ้มหูเลยดู ใส่กระชับค่ะพอดีกับหูเลย สามารถที่จะใส่เดินใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายได้นี่ไม่หลุดไม่หล่นง่ายนะ ตัวนี้กันน้ำกันเหงื่อค่ะ แบตอึดค่ะใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานถึง ห้า ชั่วโมง มีไมค์ในตัวนะ สามารถรับสายได้คุยสายได้ยินเสียงชัดเจนค่ะ แล้วขึ้นชื่อว่าหูฟังแบรนด์ Jeep แบบซื้อมากี่รุ่นกี่รุ่นไม่เคยผิดหวังเรื่องเสียงของเขาเดี๋ยวทุกคนลองฟังค่ะ
I'm a superstar. Touch me, see to me like a star. I'm a
อันนี้คือเสียงที่อัดผ่านไมค์นะทุกคนอยากให้ได้ฟังเสียงจริงคือเพราะกว่า ที่สำคัญคือมันใส่สบายชอบตรงนี้แหละใส่ง่ายถอดง่ายนี่น้ำหนักเบาใส่นานๆก็ไม่เจ็บหู แนะนำเลยรุ่นนี้ใครที่กำลังตามหาหูฟังแบบใส่สบายแล้วเสียงดีเบสแน่นนะของ Jeep ตัวนี้เลยค่ะไม่ผิดหวังเดี๋ยวเมย์แปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าหน้าคลิปนะ